Told you you สเสียงเปมาะแต่ว่าเ <I 'll S 1> จ้าเนี่ย <be my S 1> ต้องห่วงเรื่องกลุกเพราะเขาจะเร่ง oh, <yeah. S 2> แต่งประมาณแบบออกเป็นซิปตี้อะไรเงี้ยมีขนนกมี กระโปรงสั้นๆมีขนี่แบบ b l i n g n l i n g ไงฮะโอ้ยใช่ค่ะเขาเท่ากันหมดะัมีมันจะมีเปล่นิดเดียวแต่ว่าไอีมันเล่าใช่ไเพราะมันเป็นเพลงพูดอ่ะ มีเปลี่ยนเมดีเส้นที่ล้อหลังหน่อยน่อยแบวเตียวเข่งบาร์ส ได้เลยลรงลางยาวถึงไหมเตินไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะแหลมเพลงนี้คาแรคเตอร์เป็นอย่างนั้นจริงๆตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเลยลูกมันมันเข้ากับเสียงแล้วเสียงแหลมนี่แหละเข้าคือเคียเอยู่อะแต่ว่า ไม่รู้รู้เจาอยู่วป่าไม่รู้ไม่แน่ใจเลยอย่างเงี้ยพเพราะเพลงนี้แลี่ยากเรื่องกลุ่กว่ามันไม่ตรงจังหวะเลยใช่ครับมันไม่ตรงมันแ่าคือร้องตามมาได้แต่ว่าคือตอนเนี้ย <c oughs> ทีอะโอเค <c oughs> ผ่านแต่ว่ากรุ๊ปเดี๋ยวต้องรอฟังแบ็กกิ้งแท็กแล้วหนูต้องแบบจับกรุ๊ปแต่จริงๆถ้าเกิดมีคอร์กัฟลงอาจจะช่วยได้เพราะว่ามันจะช่วยนับมันจะช่วยนับได้พเพราะเพลงนี้คงต้องเต้น แล้วอาจจะ<น>ไม่ใช่เต้นแบบเดียวอะ่ะอาจจะเต้นหลายแบบหม่ยถึงว่า,าเล่นละครเวทีะอะไรแบบนั้นนะคืออาจจะไม่คือเต้นไปแล้วก็เล่าเรื่องไปเต้นไปแล้วก็เล่าเรื่องไปอะไรเงี้ยออาจจะเป็นแนวประมาณนั้นเมันออกเป็นโวิงฟิลด้วยครับตอนหลังหนูต้องพอได้ดนตรีมาต้องฟัง ดนตรีแล้วให้คุณครูอธิบายว่าควรจะลงจังหวะอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่เรื่องเรื่องเมโลดี้กับเรื่องเรื่องคีย์ครูว่าโอเคแล้วแหละคือเสียงคาแรคเตอร์มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะเพลงเนี้ยเออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าครูว่ามันแหลมไปอะไรเงี้ยอย่างที่บอกตั้งตั้งตัวลึกๆเออให้หน่อยตั้งเบสเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเออสดใสสดใสสักรอบไหมกับกับนั้นดีกว่าออ ในตรงนี้ไปงี้แล้ว เนี่ยโอเครีบเลเซฟลดตรงสักครึ่งไหม ก็ได้ค่ะ L L primo, เนาะเพลงเซฟดีกว่าลดลงสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าเพลงมันเพลงมันตื่นเต้นตลอดเวลาเดี๋ยวไม่มีแรง